ขึ้นชื่อว่าผู้ตัดสินกับนักฟุตบอล แน่นอนว่านี่คือของคู่กันในโลกลูกหนังครับ บางครั้งการทำหน้าที่ของพวกเขาเลี่ยงไม่ได้ที่จะเกิดการโต้เถียง กระทบกระทั่งกันเป็นเรื่องปกติ เช่นเดียวกับเรื่องราวระหว่างเจมส์มิลเนอร์ท่านรองของลิเวอร์พูลและโจนาธานหรือจอห์นมอสผู้ตัดสินชื่อดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีก เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในเกมลิเวอร์พูลปะทะคริสตัลพาเลซเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันสิบเก้า วันนั้นรองเจมส์โดนเปามอสแจกเหลืองสองเป็นใบแดงไล่ออกไปอาบน้ำก่อนใครเพื่อน จากจังหวะตัวเขาทำฟาวล์ใส่วินฟรีดซาฮาช่วงนาทีสุดท้ายก่อนทดเจ็บ ทันทีที่ตัดฟาวล์คู่แข่งมิลเนอร์รู้ตัวว่ายังไงก็ไม่รอดแน่ๆเขาเดินก้มหน้าออกจากสนามแบบไม่เถียงสักคำก่อนผู้ตัดสินจะควักใบแดงด้วยซ้ำ ถึงตรงนี้หากรองเจมส์กับจอห์นมอสมีสถานะเป็นเพียงนักเตะและผู้ตัดสิน ทุกอย่างคงจบตรงนั้นไม่มีอะไรต้องขยายความเพิ่มเติมครับ ทว่าความจริงมันไม่ได้มีแค่นั้นนะสิ เพราะเมื่อย้อนกลับไปราวสองทศวรรษก่อน จอห์นมอสในวัย ยี่สิบ กลางๆ ที่นอกจากจะเริ่มต้นชีวิตทำงานด้วยการเป็นคุณครูสอนหนังสือในโรงเรียนประถมเวสต์บุ๊กแล้ว เขายังรับหน้าที่เป็นโค้ชทีมฟุตบอลโรงเรียนด้วย ตรงนี้แหละครับคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เพราะมีหลักฐานเป็นภาพถ่ายยืนยันว่าเด็กชายมิลเนอร์คือหนึ่งในผู้เล่นทีมโรงเรียนเวสต์บุ๊กชุดนั้น โดยเจ้าหนูเจมส์ได้รับความไว้ใจจากโค้ชให้ทำหน้าที่สวมปลอกแขนกัปตันทีมเลยทีเดียว เท่ากับว่าความสัมพันธ์แรกของมิลเนอร์และเปามอสไม่ใช่ผู้ตัดสินกับนักเตะ ไม่ใช่การแจกใบแดงไล่ออกจากสนามในอีกหลายปีให้หลัง หากแต่พวกเขาเคยเป็นอาจารย์และศิษย์ก้นกุฏิกันมาก่อน คราวนี้เมื่อช่วงเวลาที่โรงเรียนเวสต์บุ๊กจบลง ทั้งคู่ก็แยกย้ายตามทางของตัวเองครับ ฝั่งมิลเนอร์ยังคงเอาดีด้านฟุตบอลต่อ เจ้าหนูนี่เข้าร่วมทีมเยาวชนของลีดส์ยูไนเต็ดสร้างชื่อและโลดแล่นไปอีกหลายสโมสรทั่วเกาะอังกฤษ ก่อนจะมาลงเอยกับลิเวอร์พูลในปัจจุบัน ส่วนจอห์นมอสจากคุณครูและโค้ชโรงเรียนในวันนั้น แกก็ได้โอกาสเปลี่ยนสายงานมาเป็นผู้ตัดสินฟุตบอลอาชีพ โดยเปามอสเริ่มต้นไต่เต้าจากลีกล่างขยับชั้นเป็นผู้ช่วย ก่อนจะขึ้นมาตัดสินระดับพรีเมียร์ลีกเต็มตัวในปี สองพันสิบเอ็ด ความบังเอิญคือเส้นทางของพวกเขามาบรรจบกันอีกครั้งในเกมลิเวอร์พูลเจอพาเลซตามที่ผมเล่าไว้เมื่อตอนต้นนั่นแหละครับ ครั้งหนึ่งจอห์นมอสเคยให้สัมภาษณ์ติดตลกทำนองว่าหากนักเตะที่รู้จักกันเป็นการส่วนตัว เข้ามาเจรจาโดยการใช้ความสัมพันธ์นอกสนามเป็นเครื่องต่อรอง เขาพร้อมจะควักใบแดงไล่ผู้เล่นคนนั้นทันที เพราะอย่าลืมว่านี่เป็นการติดสินบนและแทรกแซงการทำหน้าที่ของผู้ตัดสิน ในเคสใบแดงของมิลเนอร์คือข้อพิสูจน์ว่าต่อให้รู้จักมักคุ้น หรือเคยเป็นลูกศิษย์อาจารย์กันมาก่อน ความสัมพันธ์เหล่านั้นไม่มีผลต่อคำตัดสินในสนาม เมื่อคุณทำผิดกติกาก็ต้องโดนลงโทษ และทั้งหมดคือ story เบาๆ รอบอลลีกกลับมาเตะช่วงสุดสัปดาห์นี้ครับ อย่าลืมว่าลิเวอร์พูลของเรามีคิวบุกเยือนอาร์เซนอลตีสองคืนวันเสาร์ที่จะถึง อีกอย่างตอนนี้ผมมีchannel ใหม่ ชื่อ The Moment ฟุตบอลชั่วขณะหนึ่ง เพิ่มขึ้นมาอีกช่องแล้วนะครับ โดยความแตกต่างของ The Moment คือที่นั่นจะไม่ได้มีแค่คอนเทนต์ลิเวอร์พูลหากแต่ผมจะรวบรวมเรื่องราวจากหลากหลายแง่มุมในโลกฟุตบอลมาเล่าสู่กันฟังสไตล์นี้แหละครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมเข้าไป Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะ ผมจะวางลิงก์ช่องใหม่ไว้ใต้คลิป สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คอนเทนต์หน้า สวัสดีครับ